ดีเด้อครับเด้อแพะ
เอามีไรสดอีกทีเมื่อนี่
มีไรสด
โอ้ยไล่ดูปะนี่รวยตายละกูหาขวาย
เอาอย่างมารวยแต่ปานเงินตุกเสียอยู่
อีหยัง
เงินตอนเงินตุกเสียอยู่บ่เป็นคอนเทนต์เงินเสียอีหลีเด้อแพ่
มันฉีไล่คักเนาะ
เอา
เงิน
ไผชีไล่บัด
เงินสองแสนแทนที่จะมาไว้น้ำข่อย
เอา
เอาไปวางไว้สันคนกับลักตัว
ฉันเอาไว้ในกระเป๋าพงศกร
การนั้นเอาไปไว้ยังสันเขาลักเขามันจ้องตาเจ้าจ้องมันถือกตาเขา
เออ
เขาเลี้ยวเห็นเขาก็ลัก
เออ
ขันเจ้ามาไว้น้ำข่อยนะ
เป็นแด
เงินสองแสนกูส่งไปแม่กูซื้องัวเลี้ยงมันเป็นโตอยู่ เจ้าอยากได้เงินสองแสนเจ้าขึ้นเจ้าบอกข่อยข่อยจะบอกแม่ก็ขายงัวเงินมาขึ้นเจ้า
หรือ โอ้
ที่หลังอย่าไปแบงสั้น
เออ
มื้อนี้รับเงินได้แกพลาดโอนของข่อยเลย
ตี
โอ้ยกูซื้องัวแม่กูเลี้ยงอยู่
พี่น้องบอกกับบอกมันเทั้งบอกเทั้งอยากตายวะ
ฮ้อนไหมเป็น ฮ้อนฮ้อน
บอกกับลูกไส้ด้วยนั่น
บัดดี ก็
คือบอกกับเขาหน่อยเท
มันก็บ่เว้าเนาะ
เออ
ผมก็จักสิเว้าความใดแต่ก็โซออกมาก็โซกันสองโซกันสองคนแน่ๆสิเว้าก็บ่ให้ผมเว้าก็ได้
พอแล้วสันบ่ต้องเว้า บักสม
เออเพื่อนให้ไผถามก่อนเพื่อนให้ไผ
นี่ ได้กิน ให้ไผครับผมบ่ เดี๋ยวว่าลงไปแล้วไปให้ผู้อื่นอายคนเด้
เออได้อยู่
ถ้าละคนว่าข่อยใส่สูทเป็นหยังคือใส่เกือบชีพ
เออ โอ้ยเริ่มสังเกตอีหลีอ่ะเอาเกตอุ้ยคือเห็นจังสันเอา
ขอบคุณค่ะ อีหยัง
ใส่สูตรยากดีเพียงคือใส่เกือบชีพ
จะเอาเกือบสูตรอยู่ใส่มาใส่สัตว์ว่าหัวหน้าบ่ให้เงินซื้อจักเที่ย
โอ้ยเนาะ
ขอบคุณครับดีเป็นหยังได้ใส่เกือบชีพ
บ้านเมี่ยงเขาซื้อเองเบิดแต่ฉันยังซื้อเองนั่นก็ซื้อเองน้องก็ซื้อเอง
เอาก็มูเจ้ามีเงินมูเจ้าก็ซื้อได้แล้ว
เอามึงเงินมึงไปใส่เบิด เงินมึงไปใส่เบิด
ไปน้ำไผ่น้ำไม่รอไปซั่นตัว
แนวไปน้ำบ่เป็นตับสิแตกจากอันจากยางเว้ย
อีหยัง คนยังข่อยอยู่บ้านบ่ได้เข้าใจบ่
เป็นยัง
อยู่บ้านบ่มีเฮโลเล่นมาอยู่นี่มีเล่นซุมื้อเนาะ
เว้าไปเอาบักลาเว้าแนะนำตัวกับพี่น้องนะครับฝากพี่น้องทางลาดกระบัง
คือ
ครับผมดลธนดลครับผม
พอแล้วพอแล้วเท่านั้นล่ะ
ครับ อุ้ยเนาะ
เอาต่อต่อต่อ
ครับผมดลธนดลสวัสดีพี่น้องครับผมด้านหน้าเวทีสุขุสุขคนครับ ไอ้แพ้ไอ้แพ้
ไป
พี่น้องเจ้าไว้
อ๋อ
พี่น้องมันคืออะไรแต่อยากอยากน้ำบักสมอีกแล้ว
ไว้ ไม่ ไม่จักที่กู คอยเป็น คอยเป็นกะลีเก้าลาดกระบังละ อืม ขอบคุณหลายๆครับ
ค่าข้อได้ไหม
อย่าดึงอย่าดึง บ่มันถึงว่าสักว่าสักห้าเหล็กเสียบแตกไปยังไงครับ
อย่าดึงเหล้าอย่าดึงเหล้า
ขอบคุณครับ
หนีเหล้าแห่งหลายอยู่รถเหล้าหัวตะออกมาใหม่
อีหยัง
ถ้าได้เบิดงวดอยู่
ไผ
รถมึง
เอาหมดเลยดิ
เบิดจังไหน
ข้อยก็ขายรถบัสพวกเจ้านี่ไปใจ
ว้าย รถบ้านกูสองคันที่ขายน่ะ
เออขอยเจ้าเท่าไหร่เอา
แสนหา
ปกติแล้วมันได้สองแสนเจ็ด
ที่
อืม
เงินส่วนที่เหลือดิ
จ้างรถฟอร์ด
ว่าดีคักซะบอกนึกมึงนี่เสียหาเสียสิบเสียแสนพร้อม
มาจากลอยด้วยสัน
<laughs> นะครับเอาฝากพี่น้องนะครับที่อยู่ภายรอบนอกครับเมื่อนี้เขามามวนมาซืนน้ำกันครับบรรยากาศข้อมวลข้อมซืนจากหมอลำเสียงวิหกเต็มรูปแบบย่างแท้และกันแน่นอน
เมื่อนี้ม้วนเต็มที่แน่นอนเพราะว่านกนกพงศกรบอยู่เขาเต็มที่เลยเมื่อนี้ครับ
อ่า นกพงศกรไปใส่
ก็ว่าเขาค่ายลูกเสือ
เอา พูดไอ้ว่านกพงศกรจะไปเขาค่ายลูกเสือได้จังได
มันก็ว่าเขาค่ายลูกเสือนกพงศกรมาเขาค่ายลูกเสือ
ลูก
เนี่ย
ลูกนก
ลูกนกไปเขาค่ายลูกเสือ
แมน
โอ้กูก็ว่านกไปเองกูดีใจเหมือนห้าขวบเว้ย
ขนกไปเองมึงเสียอย่าง
เป็นหัวหน้าทันทีเลยค่อยนะ โอ้เปลี่ยนซื้อป้ายเลยเหรอ
ว่า
หมอลำควันใจแม่กำนันแพ้ใจเกินร้อยทันทีเลยเหรอ โอ้
ตะอ่อนเนาะ เงินบอกพ่อบาทสิอยากเป็นหัวหน้าวง
ออกเฮ็ดหยังออกได้ก็เสียคือเอา
ได้ไอ้ได้ขาดเนาะเอานะครับฝากพี่น้องนะครับเด้อไพ่หลอบนอกซื้อบัตรเข้ามารับชมขอบคุณ พี พี เอส Promotion เฮียตะวันด้วยนะครับที่นำผ้าคาราวานความมวลความตื่นจากหมอลำเสียงมีหกมาสู่พี่สู่น้องในค่ำคืนนี้
เดือนหน้าเขาได้มาอีกวัน
นะครับ เดือนหน้าเดือนหน้าบ่ได้มา
เดือนหน้าบ่ได้มาเด้อ
งานเต็มงานเต็มงานเต็มเต็มเดือน
สุดท้ายเลยสุดท้ายแล้วเพิ่นไปจ้างต่ออีกแล้วเด้เนี่ย
บ่ได้แวน อีกคิวหนึ่งพุ่นหลังสงกรานต์พุ่นน่ะ
เด้
สิ้นเดือนเมษา
เดือนมีนาคืองานทางภาคอีสานเขาเต็มเดือน
เออ
ว่าจะรับจ้างตัดอ้อยเกี่ยวเขาแน่ ไปเต็มเดือน
เว้าไปกับงานนี่แหละเต็มเดือนน่ะงานวงนี่แหละงานล่ำนี่
แม่น พี่น้องอาจจะสังเกตว่าหางเชียงเดี๋ยวนี้คือเริ่มบางตาไปแน่
เพียงคือบางตา
หางเทียก็หนีหางเทียก็ลง
เออเหตุผลยัง
หัวหน้าหักดูดู
บ่ได้หักในหัวหน้าบ่ได้หัก
อ้างแต่ว่างานหลายเด็ก